สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องโอมโชว์สตูดิโอนะผมวันนี้ผมจะมารีวิวคราวนี้ก็จะเป็นคิวของอันนี้เป็นฝักบัวอาบน้ำนะครับฝักบัวอาบน้ำนะครับเดี๋ยวจะมาแกะให้ดูแล้วก็ไปดูหน้าตาดูสเปคนะครับแล้วก็ดูคุณสมบัติกันว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับผม
OHMSHOWstudio.
แทนมาแล้วนะครับโอ้โห สวยเลยทีเดียวนะครับ โอ้สวยนะสวยโอ้ตัวจริงสวยมากเลยอ่ะนี่สังเกตตรงคอนี่นะสังเกตตรงคอนะครับตรงคอเขา นี่ปรับได้ด้วยนะตรงคอปรับได้นะครับนี่ปรับได้นิดนึงนะหมุนได้ไหมหมุนได้นะครับตรงคอนี่หมุนได้ด้วยนะครับ ตรงคอหมุนได้แล้วก็ปรับขึ้นโค้งอ่ะปรับเพิ่มความโค้งได้นะซ้ายขวาได้หมุนได้นะครับตรงนี้นะปรับความแรงระดับของน้ำแล้วก็รูปแบบของการกระจายตัวของน้ำนะครับรูปแบบของการฉีดน้ำนะครับมี3รูปแบบ มี3รูปแบบนะครับเป็นฝักบัวที่มันเพิ่มแรงดันน้ำนะแต่ว่าเหมาะกับผมว่ายังไงก็ต้องเหมาะกับบ้านที่มีปั๊มน้ำนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะมีสวิตช์เปิดปิดน้ำนะครับที่ตัวฝักบัวเองตรงนี้เลยนะไม่ต้องไปเอื้อม จับหมุนที่ตัวก๊อกตัววาล์วของสายด้านล่างนะครับ อันนี้เขาก็จะให้ตัวมันเป็นซีลตรงนี้มา อ่ะโอเคเดี๋ยวไปลองกันเลยดีกว่าเดี๋ยวไปลองประกอบดูนะครับตรงหัวตรงนี้ถอดได้ด้วยนะนะครับผมเห็นอยู่แวบๆนะว่าตอนว่าที่ร้านเขาอ่ะเขารีวิวมาเหมือนกับตรงเนี้ยหัวมันถอดได้นะครับ สำหรับเวลาฉีดโดยที่ไม่ต้องมาผ่านในนี้เลยไงก็จะฉีดเป็นน้ำแรงๆได้เลยนะครับ แต่ผมว่าถ้าให้ดีอ่ะนะผมว่าไม่ควรจะถอดเข้าถอดออกบ่อยๆนะครับไอ้พวกระบบพวกนี้นะ โอเคนะครับตอนนี้ก็มาเปลี่ยนอันเก่าเรียบร้อยแล้วนะครับมาติดตั้ง ที่จะใช้งานเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ตำแหน่งอะไรก็ไม่รู้นะเดี๋ยวดูก่อนนะครับมันจะเป็นอะไรไม่รู้นะเดี๋ยวลองฉีดดูก่อนนะ เปิด เดี๋ยวผมแขวนให้ดูเลย เปิดน้ำ อ๋ออันนี้เป็นแบบเส้นแบบแรงแบบนี้นะครับเป็นแบบเส้นแบบแรงนี่ดูนะเปิดปิดตรงนี้ได้นะครับนี่ถ้ากดเข้าไปนิดเดียวก็ปิดแล้วนะครับเปิดตรงนี้ก็เปิดออกมาโหแรงเลยนะเพราะว่าอันนี้มันเป็นปั๊มนะบ้านผมมันเป็นปั๊มนะครับ เนี่ยนี่ปิดได้สนิทดีนะครับไม่มีน้ำหยดออกมาเลยนะวาล์วปิดดีเหมือนกันนะครับอันนี้เปิดนะครับ แล้วก็จะลองเปลี่ยนดูนะครับลองกดเปลี่ยนรูปแบบของน้ำดูนะครับ อันนี้เป็นแบบ แบบออกเท่ากันทั้งหมดเลยนะ เป็นแบบฝอยฝอยทั้งหมดนะครับแล้วมันจะมีแบบที่สองนะที่มันจะเป็นแบบฝอยรอบๆแล้วก็มีอันนี้ตรงกลางเนี่ยผมชอบเวลาใช้จริงอ่ะใช้ตัวนี้จะนุ่มสุดนะครับอันนี้จะนุ่ม คือเวลาน้ำที่มาสัมผัสโดนตัวเรานี่มันจะเป็นแบบเป็นละอองนุ่มมากๆเลยนะครับไอตัวถ้าเป็นตัวนี้มันยังมีความแรงอยู่นะครับยังรู้สึกว่ามันจะเป็นเม็ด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 มาโดนผิวนะแต่ถ้าเกิดเป็นแบบนี้มันจะนุ่มละมุนเลยครับเวลามันมาโดนผิวเรานะครับตัวที่สองนะครับส่วนตัวที่สามนี่ก็จะเป็นแบบแรงแบบนี้ไปเลย นะครับ แล้วก็เปิดปิดน้ำตรงนี้ทำได้ดีนะทำได้ดีมากเลยปิดสนิทเลยนะครับ ส่วนน้ำก็หัวก็นี่ดัดได้นะครับใครชอบระดับแบบไหนนะเวลาแขวนนะครับ ใครสนใจก็ตามไปนะใช้ได้ดีครับราคาไม่แพงตัวนี้ผมตอนที่ผมได้มานะครับ76 บาทเท่านั้นเองนะใช้คูปองส่งฟรีของ Shopee ได้ด้วยนะครับผม76 บาทนะใช้ได้ดีมากๆเลยนะครับ ใครสนใจตามลิงก์ไปนะครับเป็นลิงก์ที่ผมให้ไว้นี่เลยสมมติก็จะใช้คูปองส่งฟรีได้ทั้งหมดนะครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ